เลเนเดเทเคเงลิ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ เพราะมันช่วยในการออกเสียงใช่ป่ะทำให้คำชัดนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายเลย แต่หารู้ไหมว่าขนาดของลิ้นจริง ๆ แล้วว่ามันใหญ่มากเลยนะ ไอ้ที่เราเห็นเนี่ย ถือว่าเป็นแบบเป็นติ่งเล็ก ๆ ของลิ้นนะเพราะจริงๆโคนลิ้นมันใหญ่มากแบบเท่ากำมือเลยก็ได้ อยู่บริเวณนี้คือโคนลิ้นทั้งอันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางตำแหน่งลิ้นจึงสำคัญมาก โดยเฉพาะโคนลิ้นก็สำคัญ โคนลิ้นของเราถ้ามันเกร็งเกินไป หรือว่ามันอยู่ตื้นหรือหรือว่าอยู่ลึกเกินไป ก็มีผลต่อเสียง แต่วันนี้จะมาคุยกันก่อนในเรื่องของตำแหน่งของการวางลิ้นง่าย ๆ ก่อนให้ฝึกเล่นๆนะ ทุกคนจดไว้นะ ขึ้นหน้าจอให้เลยก็ได้ เลเนเดเทเคเงหกตัวนู้นลองพูดใหม่ พูดช้าๆ ตำแหน่งปลายลิ้นของเราจะไม่อยู่ที่เดิม มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าปลายลิ้นขยับ โคนลิ้นมันก็ขยับ เพราะฉะนั้นฝึกปลายลิ้นเอาไว้ง่าย ๆ เลย เลหรือลอลิงก็ได้ รอเรือก็ได้ เล เน เด เท เค เงรู้สึกว่า รู้สึกว่าปลายลิ้นอ่ะมันเริ่มขยับเปลี่ยนตำแหน่ง แต่มันเปลี่ยนเป็นทิศทางไหน ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ารู้สึกอย่างไร ดูซิว่ารู้สึกเหมือนกันไหม ยังไม่เฉลยนะครับ ไปฝึกกัน ฝึกบริหารลิ้นนะทำให้ตำแหน่งลิ้นดีมากขึ้น ร้องเพลงได้ดีขึ้นนะครับ